สวัสดีครับพบกับช่อง LuiNee Channel นะครับผมแล้วก็ยายนาตาสอนครับ
สวัสดีค่ะ ยายนาตาสอนค่ะ
เมื่อนี้ บ่มีหยังหลายครับ ขนมจีนครับซื้อน้ำยายเหมือนเดิมซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวมาเมื่อยก็เลยได้ขนมจีนมาครับก็เลยมากินช่วยพี่น้องเบิ่งนะครับ กะมีกะหล่ำครับผม มีข้าวปุ้นฮะได้ตำบักหลาย
ไปเที่ยวพระใหญ่
ครับผม
พระใหญ่หนองปิง
นี่ครับ ผลไม้เขาก็องุ่นนะฮะนิดหน่อยแล้วก็ ของหวานของแข็งของหวานเขา
ของแข็งของแข็ง
ไม่อ้วน
<laughs> กินเลย
จ้านะจ๊ะ
แซ่บแซ่บเจ้านี้เจ้าประจำขอบคุณค่ะ
อะไรนะ ก็ไม่ถูกอ่ะของยายครับ
เจ้าประจำเพราะว่าจะมีเฉพาะวันอาทิตย์เจ้านี้อร่อยมาก
เจ้าประจำเลยฮะ
เพิ่นจะเฮ็ดทุกวันอาทิตย์ วันธรรมดาเพิ่นบ่เฮ็ด
เอาอันนี้ให้ เลยนี้ก็ได้
ไม่เอาดอก
มาครับมาพี่น้องจะเป็น FC ไม่ FC เก่ามานะครับ FC ทั่วโลกมานะฮะ
จ้า
ไม่อร่อยกับ LuiNee Channel กับยายนาตาสอนเด้อพี่น้องเด้อ
คนก่อนให้มันเข้ากันเข้ากันนะ
คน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 นะฮะ
หิวอยู่หน่อย
ไก่แน่เด้อพี่น้องของมันหลายนะครับตั้งโต๊ะเตี้ยบ่ได้ฮะ
แซ่บๆนะ
สุดเลย ชุด แย่งกระดาษจะละ
อืม
แข้งถาดกันพี่น้อง
อืม
เห็นไหมฮะ คำใหญ่ๆ
อืม อืม
แซ่บปะจ้า
อร่อย
คำแรกแค่หมานะฮะ
อร่อยมาก อืมอืมอืม
ไปครับพี่น้อง
อืมคำใหญ่คำใหญ่ นัว นัวมาก เนื้อข้อศอกกับซิมปตีข่อยละ นัวมาก
อร่อย
เผ็ดนะ
อร่อย
เผ็ดเผ็ด
แซ่บไหม
แซ่บเผ็ด บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ อืม
ช่วยน้ำยายกินครับยายแล้ว
อืม
เก็ดสดๆร้อนๆเลย
อืม อืมเอาตะไคร้นะ
เอาอย่างวะ
เจ้านี้แซ่บหลาย เขาละยังเยอะเยอะอยู่
รสชาติเหมือนเดิม
อืม
กินง่ายๆครับผม
อืม
ช่วยยายกินนะครับมื้อนี้
อร่อย ไปทำฟิล์มมือไม่ตก
เสียงดังแน่ครับจานจะตลิด
หอมขนม
ที่จริง อยากใส่ไอ้
หอมของแข็ง
อร่อย
เอา
แซ่บมากพี่น้อง ใส่มือหยุมมือนี่ ผู้ดีแน่นะครับ ใช้ไอ้ช้อนส้อมเนาะ
ยายก็อื้ออย่างเดียว
หิวครับ งานมาเมื่อยหิว
ไปวัดพระใหญ่หนองปิงไปนั่งกระเช้า ช่วงนี้เขาเปิดให้เข้าแล้วแต่ว่า ยังขึ้นไปนมัสการข้างบนยังไม่ได้เพราะว่าเขาซ่อมแซมทางขึ้นอยู่
ซ่อมแซม
ได้ยินข่าวว่ายังไม่เป็นทางการนะ จะเปิดช่วงตรุษจีน นะคะ สามารถที่จะขึ้นไปนมัสการข้างบนได้ช่วงตรุษจีน
เดือน กุมภาเนาะ
วันที่ 1 มกรา
กุมภานั้นเนาะ มกราป่ะ
ประมาณที่20กว่า
รถไหนรถนั้นเลย
วันนี้ไปด้วยกันทั้งหมด9คน นั่งกระเช้า ตอนขึ้นเนี่ยจะเอาแบบ เป็นกระจกข้างล่างนะคะมองวิวข้างล่างได้เนาะ ตอนขึ้นเนี่ย จะเป็นแบบนั้นแต่ตอนลงเนี่ยเราเอาแบบทึบ ราคาก็ตกประมาณ200กว่าเนาะ200กว่าเหรียญ ก็โอ้โห
แล้วเมื่อเราก็พัน
วันนี้คนเยอะมากอากาศก็ดี29องศาช่วงเช้าช่วงกลางวัน เมาแดดพี่น้องมาหอดเลยก็กินนี่โลด
อร่อยนะแม่
เผ็ด
หิวย่างแห้งครับลูกชิ้นก็มีอยู่พี่น้องในตู้เย็นหักไม่ได้ลวกใส่ครับ
กินอันนี้ก่อนให้เบิดก่อน จานไง
อ่ะลูกโดดให้ยายเนาะ
เผ็ด
ยายชอบไม่ใช่หรอ จดจัดฝัดบึม
สุดยอด สุดยอด ไปพะไยหนองปิงกับห่อเขาไปกินน้ำ ไม่คลิปอยู่บ่แม่นติเถอะ
นี่ครับ
กินแบบเขาปลาเลย แซ่บหลายเอาส้มตำไปคลุกเอง ทอดหมูทอดปีกไก่
ทั่วครับพี่น้อง เผ็ดสะใจดีขนาด
เผ็ด
ตาลาย
เพิ่นเมาแดด <laughs>
อร่อยไหมตัวเอง
อร่อย อือหือ มันลื่นนะ
ใช่ ช้อนก็หนัก
ช้อนสแตนเลสอย่างหนาเลย
ยายกินไม่ทันเลยนี่หรอครับ
ตัวของแข็งนะคะอันนี้ เชฟแจงมันทำเอง อร่อยเจ้านี้ก็อร่อย ออกหูเลยทีนี้นะ โห เราช่วยกันกินนะ เผ็ดอะให้กินให้เผ็ด
รับผิดชอบใครมันสิ น่าพี่น้อง
บ่แล้วจักเทือกินก็ได้เผ็ด ให้กินให้เผ็ด
รู้ว่าเผ็ดแล้วรีบกินรีบกินเลยแล้วเลยนี่
ก็เผ็ดแซ่บ แต่รสจัดมากเลย
ง่วงมากกิน ช่วงวะ
ก็เผ็ดแซ่บ
ว่า เผ็ดเลยพี่น้องน้องใจงอกวะ
กินบ่เบิดแล้วเนี่ยกินบ่เบิดแล้วเนี่ย กินของหวานน้ำเจ้าน่ะ ผลไม้ก็มี
ให้พี่น้องมั้งเหรอครับ
เผ็ด
น้ำมันพายออกแล้วนะ องุ่นเขียว
องุ่นนี่หวานมาก กลางกลาง กลาง
ทั่วครับบ้านขับปากเลย
สะใจ
จงบะ
เผ็ดอีหลี เผ็ดแล้วบ่พอมีลูกโดดให้อีก แซ่บ เอาอันนี้ไปด้วย
มันยังกระปุ้นปะ ก็บ่เผ็ด แล้วหลัง
สุดยอด ให้แล้ว
เนี่ยกระปุ้นพี่น้องแก้เผ็ดได้ ค่อยๆกินละ อร่อย
กินของหวานอ่ะตบท้ายเขา
กินของหวานอีกเหรอ
ผักอะไร
องุ่น ของหวาน ตัวอะไรนะของแข็ง
ของแข็ง
คำใหญ่
น้องโมเรียก
โอ้ยหยุดนะฮะ
น้องโมเรียกคิงคอง อร่อย
หอมงา
น้องแจงทำฝีมือสุดยอด เดี๋ยวหน้าไปไว้แล้ว เห็นหน้าเพชร
อร่อยนะฮะ
เข้มข้นเขาใช้กะทิสด หายใจพอออกแล้ว
กินให้เบิร์ด กินโชว์พี่น้องเลยพี่น้องเขาเบิ้งเอาให้เบิร์ด ยายนาสู้สู้ยายนาสู้สู้ โอเคบ่
เผ็ดเผ็ด เผ็ดอีหลี
โอเคครับคืนนี้กินหมดแล้วนะฮะ ส่วนพี่นาก็เหลือน้อยนิดเดียวเอง
เผ็ด
เอาไปเลี้ยงตอนปิดกล้องครับพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เผ็ดแล้วอิ่มแล้วครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามากดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ LuiNee Channel นะครับผมและอีกช่องหนึ่งยายนาตาสอนนะฮะ
ฝากด้วยนะคะช่องน้อยๆค่ะ
กินบ่เบิร์ดแบบใดหรือว่ากินบ่สุภาพแบบใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับเด้ออย่าว่ากันเด้อครับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Love you ครับผม